สวัสดีครับผมสุรพลมูชิกนนท์ตำแหน่งซูเปอร์ไวเซอร์งานซ่อมบำรุงของบริษัทชิโนไทยซึ่งเป็นบริษัทอันดับ1ใน3ของประเทศไทยในการก่อสร้างที่เราซื้อททเลเฮเลอร์540 200เพราะว่าเราต้องการใช้กับกระเช้าซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ในพื้นที่สูงและสามารถทำงานได้ทุกพื้นที่เพราะเครื่องนี้สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ง่ายเราจรงจะใช้กับกระเช้าในการซ่อมบำรุงที่สูง และเครื่องย้ายเครื่องมือในการก่อสร้างต่างๆและอัลโหลดสินค้าจากตู้คอนเนเนอร์ที่เราเลือก j c b เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีและได้ใช้มานานแล้วและเป็นยี่ห้อเดียวที่เทเลนเดอร์ที่ยกได้สูง20เมตร,รบริการหลังการขายค่อนข้างรวดเร็วเมื่อเรามีการเลือกใช้บริการและเมื่อตอนส่งมอบเทเลนเดอร์ได้มีการเทรนนิ่งให้ด้วย จนถึงตอนนี้ประสิทธิภาพของเครื่องจักรดีตรงกับความต้องการของสายงานก่อสร้างเป็นอย่างยิ่งประสิทธิภาพของเครื่องจักรยอดเยี่ยมเราหวังว่าเราจะได้ทำงานใกล้ชิดกับ k c b ในอนาคตต่อไป